ถ้าแบบว่าไงก็เฮ้ยใช่เหรอ แล้วก็ย้อนไปเนี่ยใช่เหรอเอาไม่ใช่แล้วจะพูดทำไม เดี๋ยวไม่มีลาย
เข้าไปตรวจผมก็บอกอ้าว ก็ขอผมมาแล้วผมก็ทำให้แล้วราคาก็ทำให้แล้ว
ก็ในกรณี เรื่องของหนูที่มีจำนวนมากในบริเวณ ท่าเทียบเรือนะครับเมืองพัทยาเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ในวันนี้ก็มีการระดม การล้างความสะอาดของสำนักสิ่งแวดล้อมนะครับในเมืองพัทยาก็มาดำเนินการเพื่อที่จะกำจัด เศษอาหารต่างๆก็จะเป็นเรื่องของขยะนะครับในขณะเดียวกันนั้น ในร้านค้าต่างๆเมืองพัทยาเราก็พยายามจะให้เขามีการปรับปรุงนะครับให้มีการปรับปรุงเศษอาหาร ในการทิ้งในแต่ละวันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือแหล่งอาหารที่มี มากในช่วงเย็นนะครับคือรถเข็นต่างๆตอนนี้ทางเมืองพัทยาจะให้ทางฝ่ายเทศกิจนะครับดำเนินการในการไม่ให้มา ตั้งร้านบริเวณนี้นะครับเนื่องจากว่าเวลาที่ตั้งแล้วเศษอาหารต่างๆนักท่องเที่ยวเองหรือว่าร้านค้าเองอาจจะทิ้งบริเวณนี้ที่เป็นก็จะทำให้หนูเหล่านี้นะครับมัน มาทานอาหารที่นี่ เป็นแหล่งทานอาหารมาเลยแหละนะฮะในประเด็นนี้ก็คือเขาสามารถที่จะมีอาหารตลอดเวลานะครับถ้าไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์นะครับไม่มีอาหาร ก็จะตัดวงจรของหนูเหล่านี้ได้ขณะเดียวกันบริเวณโดยรอบนั้นมีการวางยาเบื่อนะครับซึ่งเป็นจำนวนมากแล้วจะมีหน่วยของควบคุมโรคติดต่อเข้ามาดำเนินการตรวจเช็คเป็นระยะระยะนะฮะถ้ายังมีอยู่อาจจะมีการวางซ้ำนะครับหลายๆครั้งเพื่อให้จำนวนของหนูลดน้อยจนลงไปครับ